ฮัลโหล ตามหาพูลวิลล่าใจกลางพัทยาอยู่หรือเปล่า ที่นี่เลยค่ะ Exquisite Pool Villa อยู่ใกล้หาดจอมเทียนสุดๆ เหมาะสำหรับพาเพื่อนมาปาร์ตี้ เหมาะสำหรับครอบครัวมาพักผ่อน และยังเหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมจะมาจัดงานปาร์ตี้ everything เลยค่ะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีห้องซาวน่าแบบ glass room
Wow.
ที่นี่สามารถเข้าพักเริ่มต้นได้ทั้งหมด สิบสอง ท่าน และเสริมได้ไม่เกินอีก สองถึงสาม ท่านนะคะ มีทั้งหมด หก ห้องนอนสระว่ายน้ำระบบเกลือ ขนาด แปดคูณหก และลึก หนึ่งถึงหนึ่งจุดแปด สไตล์การตกแต่งบ้านจะเป็นแบบ luxury มีโต๊ะทานข้าวตั้งอยู่กลางบ้าน แต่งแบบหรูหราหมาเห่ามากๆ ข้างๆกันก็จะเป็นโซฟา โอ้โห น่านอนมาก แถมยังมีคาราโอเกะให้ร้องเพลงสบายๆเลยนะคะ อ๋อ หมวยลืมบอกที่นี่เป็น pet friendly ด้วยนะคะ และนี่เลยปาร์ตี้ของหมวย Space Jam และต่อมาจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ตู้เย็นใหญ่มาก ครัวกว้างสุดๆ และเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกเลยค่ะ สวยมากทุกคน ตู้เสื้อผ้าก็พร้อม ห้องน้ำก็สะอาด อ่ะ ไปต่อกันห้องที่สองในชั้นล่างนะคะ โอ้โห สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ แค่ทางขึ้นไฟบันไดก็สวยขนาดนี้ เรามาต่อกันชั้นที่สองเลยค่ะ โซนนั่งเล่นกลางบ้าน ว้าว เนี่ยถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะทุกคนดูสิ มา เดี๋ยวเรามาต่อกันห้องที่สามเลยค่ะโอ้ยสไตล์การตกแต่งห้องไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เนี่ยมันถึงไม่น่าเบื่อ โอ้โห แล้วห้องนี้กระจกใหญ่มาก ขอบอก อือหือ ห้องน้ำก็กว้าง ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันห้องที่สี่ เจ้าหญิงมาก ขอกรีดเอาเสียงลงด้วยนะคะ ห้ามลืม <laughs> ห้องน้ำแบบ อืม unique มากเลยค่ะ จริงๆ หมวยชอบห้องนี้นะ ได้ feel ลูกคุณหนู และเดี๋ยวเรามาดูกันห้องที่ห้าค่ะ ที่นี่มีทั้งหมดหกห้องนอนนะคะ เรามาถึงกันห้องที่ห้าแล้ว ห้องเนี้ยใหญ่มาก กว้างมาก ก็คือกว้างที่สุดแล้วของที่นี่ และดูมี โอ้โห นั่งแต่งนงแต่งหน้านะคะ สาวๆว่าจะชอบเป็นพิเศษเลยห้องเนี้ย อ่ะ ก็แชร์กับกระจกไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
มาถึงห้องสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
ห้องนี้เหมาะสำหรับคู่รักสวีทนะคะ เพราะอะไรดูสิเห็นไหมมีอ่างจากุชี่ มีอ่างล้างหน้าสองอัน ให้ feel sweet สุดๆเลยค่ะ มีดอกไม้รอต้อนรับด้วย คือหมวยไม่ผิดหวังเลยอะที่มาพักที่นี่อะชอบมาก ถ่ายรูปได้ทุกมุมอะจะถ่ายมุมไหนก็สลวยสวยเก๋สุดๆ และก็ถึงเวลาลงน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าน้องหมูตู้ไม่ได้ลงด้วยนะคะ แค่เอามาถ่ายรูปเป็น prop เฉยๆค่ะ อยากถ่ายรูปกับลูกชาย อันนี้ก็น้องสาว
ถึงเวลาปาร์ตี้แล้วค่ะ
ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ขอบคุณทาง Elegant Balloon พัทยาด้วยนะคะ ที่มาจัดสถานที่สวยๆ เอาไว้ให้สาวๆ ได้ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเต็มที่เลย โอ้โห ยัวสุดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างนะคะ ทุกคนดูสิมันสวยมากเลยค่ะ ไม่แพ้กลางวันเลยแม้แต่นิดเดียว ใครที่แบบเอ้ยอยากจะปาตรงปาร์ตี้กันริมสระนี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าหลังสี่ทุ่มนี่งดใช้เสียงนิดนึงนะคะ และช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมาก การโอนจองโอนผ่านเข้าทางบริษัทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหมวยแปะเพจไว้ให้ค่ะ ขออนุญาตแถมบรรยากาศ
ค่ะ
สุดโรแมนติกฟินฟินๆเอาไว้ปิดท้ายนะคะ เพจของทางพูลวิลล่าจะเป็นแบบนี้นะคะ และอย่าลืมโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น จำนวนผู้เข้าพักกี่คน แจ้งปรึกษาแอดมินทางเพจได้เลยค่ะ